คนนี่แหละกับน้องสาวกับลานเนาะมี่ียามสาวกับบันแบบนี้เลยพี่น้องพี่อกับมัวกับควายเฮลโหลสบายดีสบายดีเอฟซี FC พี่น้องสาวลาวหาและกับเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยคือเกาเลยจ้าวันนี้เฮากลับมาอยู่กับสองสาวลาคือเกาเมื่อวานนี่น้องลาบอะไรอัพคลิปลงพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี่น้องลาคาเบียกลายเนาะเมื่อนี้ก็เลยสิผ้พาพ,พี่น้องออกหน้าคือเกา แต่ละมือออกแต่ให้พี่น้องเมื่อวานนี่ผักผ่อนหนึ่งมือเนาะมือนี้ก็สิภพาพี่น้องมาเบิงตะก,กาอยู่ทงหน้าพี่น้องเนื่องจากว่าพวกแม่มาตกกาได้ประมาณเจ็ดวันเนาะหรือว่าอาทิตย์หนึ่งนั่นเองพี่น้องน้องหลาก็สิมาจอบเบิงเนื่องจากว่าเมือ่อคืนนี้ฝนตกแห้งเนาะฝนตกแห้งขนาดเลยนอาา้องหลากับอแม่ว่าย่านว่าฝนบ่หอดหน้าห,าหานะ้าวหนาออแม่ก็เลยบอกให้น้องหลากับน้องสาวและกัหลานมาจอบเบิงทงหน้าเนาะว่าตะกาของเขา ย้ายสูงหรือ,อยังเนะาะเพราะว่ากำลังตกกาได้อาทิตย์หนึ่งพี่นอ้องอ่าโอเคก่อนสิข่าววันรับชมคลิปน้องหล่ากับฝากเป็นกำลังใจให้น้องล่าคือเก่าเด้อ่วยกดไลค์กดแชร์กดซับแช่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาเพื่อบ่พลาดคลิปจะจไปในสองน้องหลานั่นเองและก็ยอย่าลืมเข้ามาเป็นสมาชิกภายในสองน้องลาได้เลยพี่น้องเผื่อเป็นกำลังใจให้น้องล่าคือเก่าเนาะมือน,นีน้องล่ากับจิพ้าพี่น้องมารับชมบรรยากาศที่ท่งให้ท่องนาจ้านี่เรักับ มาหอดหน้าแล้วจ้าพี่น้องสิพาพี่น้องมาเลาะนาของฮาก่อนอึนเมิดสิพาพี่น้องไปเบิ่งตะกาทีีแม่โต๊กไหวในอาทิตย์หนึ่งก่อนมาสิเป็นแนวใดเนาะอ่ะโอเคเขาไปรับชมพร้อมกันเลยจ้ามือนี้อากาศกัโครแดดเลยไปพี่น้องสิพาพี่น้องเขาไปในนากันเลยไปมาพี่น้องสิพาพี่น้องเลาะเบิง่งนาเนาะนี่อันนี้เป็นตะกามือน,นี้เขาก็มาสามคนลานในกาน้องสาวเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่ดอกมาเบ่งตากะมีอยู่สามตาสามตาหน่อยนี่สองสองห้เนาะสองไห้แต่ไปเห็ดสามคันเพราะว่ามันเป็นแต่ละแนวอาจจะเป็นเขาเจ้ากับเขาแนียวอันนี้คือบรรยากาศยู่ทงหน้านี้อันนี้เรื่องจากว่าเฮาตกกะได้อาทิตย์หนึ่งเขาในหน้าของหฮา็สีประมาณนี้เนาะอันนี้คือตากะของหฮากกำลัง กำลังอานานะพี่น้องกำลังปง่งแต่ว่างามอยู่ปง่งทุกเม็ดทุกหน่วยเลยบ่มีว่าตัวใดบ่ป่งขึ้นมาเนาะนี่นี่คือข่าวตะกาศของนองหลาเองพี่น้องอยู่ทงนาเนาะนี่นองหลาพาพี่น้องมาเบิง่งข่าวตะกาศอยู่ทงนาของเฮาแต่ว่าขั้นราได้สิบปลายวันนองหลาสิหวานปุย๋ยใส่เนาะจากสีงามพี่น้องนี่อันนี้เป็นข่าวตระกาศของเฮาเองจ้าทุกคน สวยงามเลยเนาะ FC ดำนาหรือ,อยังเนาะทางนี้ยังบ่ทันดำนาเดอ้อกำลังตกกะอยู่กะยังทันซูงเถื่อกะกำลังได้ท่อนี่นะพี่นอ้องนี่เด้นี่คือตากะของเฮาเองพี่น้องเบิ่งไหมสวยงามนะจ้าเคียวอุ่มทุ่มเลยแต่ยังว่ะธนหอดยามดำนอนะยังอีกประมาณสองอาทิตย์สองอาทิตย์นี่คือสีไรดำแล้วนะพี่น้องนี่ตากะของเฮาจา้า อันนี้เป็นพวกอนพวกแม่เพิ่นมาตกกะในอาทิตย์ก่อนเนาะพี่น้องอันนี้กัขาวตะกาของเฮากันได้อยู่อาทิตย์หนึ่งเด็กน้องหล้าสิพาพี่น้องมาแล้วสมบรรยากาศอยู่ที่ทงไฮทงนากนจ้าก่อนเฮาสีเมื่อนาะมื้อนี้กะสิมาจอบเบิงลักหอกลักขั่วน้ำพี่น้องแลวกัมาเบิงน้ำในหน้าน้ำเนาะแล้วก็มาเบิงตะก้าอสังหนาแม่บอกให้มาเบิงเฮาก็เลยออกมากันสามคนนี่แหละกับน้องสาวกับลานเนาะ มีนกาพาพี่น้องมาจอบเบิ้งทงหน้าเนื่องจากว่าฮาวาด้มาดนเติบฮาวาด้มาหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งจาทุกคนนี่คือเขา าตากาของเฮาเลยป้ดาดงาบเลยนะพี่น้องอีกบ่เดินประมาณสองอาทิตย์กับทไ่ใดดำหน้าเลยจ้าผู้ได้วางกมาซอยนองหลาเดอ้อมันนองหลาขอ f เอซให้มาซอยตั้งแต่เสีญญเยหญ่แลวได้ f อซยังทันมาจาักเถื่อผมมีไัยมาจักเทื่อนองหลาสีพ้าพี่น้องมาดำหน้าคือเก่าได้บัดนีนอนนี่คืออา่าหน้าของเฮานะพี่น้องหน้าเฮากับได้ไทยแล้วจา้าเดียวหอด มือดำน้องหลา่าสิไทยหน้าให้เบิง้งะว่าน,น้องหล่าก็ไทยหน้าเป็นอยู่แต่ว่าพ่าได้ํำนานปันใดกับพ่อได้เนาะนี่คือเฮ้าอันนี้เฮากะอันนี้เป็นเฮ้าแบบเฮ้าไทยแล้วเนาะเฮาไทยไทยฮุดเนาะเขาเอนไทยฮุดพี่น้องนี่เป็นหน้าของนองหล่าเองเลยนี่เฮกตาหนึ่งยังอีกเฮกตาหนึ่งนันโมทันไดเฮ็ดนเนาะเฮ็ดเพียงเฮกตาหนึ่งชื่อพี่น้องเพราะว่าครอบครัวเฮากะมีบ่หลายคนเนาะแลวกะแบบว่า เขาเฮ็ดไทยแน่เฮ็ดหน้าแน่ขนาะแบบเขาบ่อยญ้าเฮ็ดลายมันสีเมื่อยขนาะพี่น้องบ่อใดพักไดพรขนาะเขาก็เลยเฮ็ดไทยแน่ปลูกมัน่นกระชักเขา่าหนำอยู่พุ่นก็ได้แล้วก็อยนีเขาก็ดำหน้าแนะ่เนาะเห็ดทั้งให้เห็ดทั้งหน้าเลยพี่น้องชีวิตน้องลาคือแบบโคตรสู่ชีวิตเลยนะสีบอกให้เพราะว่าชีวิตของคนบนดอยเนาะพี่น้องนาะส่วนรายเขาก็บ่ไดดเฮ็ดยางเดียวอย่างหนึ่งเนาะหนึ่งเขาก็แบบ คันคันยังบ่ทันหอดยามเฮ็ดไทยเฮ็ดนาเขาจะสิไปเฮ็ดเวียกเนาะไปทำงานอยู่สวนกล้วยเวียดอีหยังชนกล้วยเบียดชนกล้วยจีนเนาะพี่น้องเขาสิไปเฮ็ดเวียดนั่มอะไรก็ยามมือหอดเฮ็ดเฮ็ดไทยเขาก็สิมาหื้อไห้หื้อสวนซักข้าวสักน้าปลูกหมอกปลูกมันยามหอดลงนาเขาก็ลงนาสิฮะนนะแต่ว่าเขาก็เฮ็ดบ่ลายเนาะแบบว่าเป็นอาชีพของสาวบนดยอยเขาก็สิประมาณนี้แหละ เฮ็ดทิศโบราณแต่ว่าเฮ็ดอยู่เนาะก็พอได้เฮ็ดฐานะพี่น้องเฮ็ดทั้งไฮเฮ็ดทั้งนาเลยแต่หนัองหลบสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่ทั้งไฮทั้งนาของเฮาคือเกา่าบรรยากาศวันนี้กะค่อนข้างสีแดดออกนหน่อยนึง,นงละกันแต่ว่าฝนตกคืนนีตกขนาดเลยเนาะเดยวนรองรับสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยอย่างพ่ทันได้แปลงคันเถื่อพี่น้องนี่เฮาสิพาพี่น้องไปเ,เบิ่ง,ง,พพงไฮเ,เออไปเบิง่งนาอันนี้เป็นนาเฮกตาหนึ่งเดอ้อ เอกดาเล่งก็คือลอยคูนลอยนั่นเองเนาะพี่นอ้องแต่ว่าไ้ชีบ่บใหญ่ปันไดแต่ว่านาคนนองหลานนี่ค่อนข้างดินสีแข็งแน่นีผู้ใดหูวิทีปั๊บดินเนาะว่าดินทรายแนวนี้เราต้องใส่ปุ๋ยอีหยังพี่นอน,อนองเพราะว่าน้องหลานยังว่าท่านเคยใส่ปุ๋ยจากเถื่อเด้ออันนี้มันเป็นดินทรายเนาะดินทรายแน่แล้วก็ดิน,น,ดนตมแหน,นะมันปนเปกันนะพี่นนองเบื้องถึงสิเป็นดินทรายเบื้องลุ่มสิเป็นดินต้มนะนี่เบื้องนี้มันจะเป็นดินทรายาเนาะพี่นนองเบื้องนี้นี่ ถวนี้นี่ภายที่โหอาวิธีปรับดินแบบว่าบอกให้มันแข็งเวลาหัาดำหันนะ่ะบอกรองหลาในเดอ้อว่าเาต้องใส่ปุ๋ยอยังพี่นอ้องู้ใดเคยแบบสิ้นในการเฮ็ดหน้าสังหันน่ะ้องหลาย,ยัางแบบบอกเคยได้สิ้นปนัไหแบบเฮ็ดก็เฮ็ดไปซื่อพี่นอ้องอีเมย์เราก็บ,บอกจักยังวราสันอันนี้เป็นใหญ่ที่สุดตอนทาเกี่ยวเขาหันกะ หน้าแบบเขาบ่ค่อยงามเพราะว่า,าบ่ได้ใสปุ๋ยไปดีน้องลาวา่าสีลองใสเบิง่งเนาะจากสีใสปุ๋ยอียัมมาจังสิเข่ากับยินของเฮาอันนี้เป็นอันหยายนีย่ว่าทัานเกีียวเถอหยาอันนี้ถ้าหอดยมไทยยมดำเนาะเขาจังมาทางหยาอยู่คันเทอันนี้จะเป็นอ่าทุ่งให้ทุ่งหน้าองน้องลาเองิ่งนั้นเขาบรเฮ็ดนาเนาะเขียวอุ่มทุม่มเป็นแต่อยากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพี่น้อง นี่อันนี้คือบรรยากาศอยู่ทงุทงไฮทงนาเด้อจ้าเอามาไทฮุดเนาะไทฮุดกันแล้วแหละพี่น้องเอามาไทประมาณอยู่เจ็ดวันเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องลาบอะไรมาเด้อส่วงไทฮุดส่วงตกกะพวกแม่พันมาแล้วกะักับน้องเคยแล้วกัพวกน้องสาวมาเนาะมาตกกะน้องลาบกับขาบียักเนะาะขาบียกไปเสียหย่ามันตนทันแหละพี่น้องเสียก็จนว่า <c oughs> สิบปลายกว่าวันจังสีแล้วเนาะพี่น้องโคตรว่าอันนี้เลยบรรยากาศอยู่ทุ่งหน้ากับแบบโคตรงามเลยวิวงามงามพี่น้องอยวนี่กับค่อนข้างบ่ค่อยมีไผ่เฮ็ดนาเนาะมีอยู่ประมาณสิบปลายขอบคัวเนาะแต่ว่าอยู่ไกลกันเติบอันนี้กับตูบหนึ่งยูพุนยูพุนแน่พี่น้องแต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าสีเฮ็ดอ,อ้อยเนาะเขาปลูกอ้อยลายกลัวเพราะว่ามันเป็นอ้อยอของ ข้องเขาเองนะบรเวณอ่อยบริษัทเนะาะบ่ิเวนอ่อยคองคนเวียดอีสังนี่เฮาก็สิาพาพี่น้องมาเบ่งหอมหอมนี่เลยบรรยากาศก็คือโอเคแล้วเน,ะนาะน้ำในทงให้ทงหน้าก็คือแบบว่าโอเคเลยจ้าฐานตากาข้องเขาสูงเลยว่าออหอดมือหอดบ้านเฮาก็สิาพาพี่น้องมาดำหน้าจ้าทุกคนนี่เลยบรรยากาศยูทงหน้าบรรยากาศทงหน้าก็โคตรแบบคักอยู่ได้เนาะ เพราะว่ายามกลางคืนสังหันกรกเขียดจออันนี้เป็นทีดินเป็นทีของเฮาเองทีของน้องลานาะนี่เลยประมาณเฮกตาร์หนึ่งนี่แหละเ mm hmm. บื้องนั้นก็จะเป็นทีของเฮาคือกันแต่ว่าเฮายัางบาทันได้ดุดได้ไ่ายได้เห็ดยังเลยฮนะพี่น้องเห็ดแต่เท่านี้เนาะอ่ายงอีกเฮกตาร์หนึ่งถงหาย่งหน้ากทิสวยงามแบบนี้เลยจ้า นี่เลยบรรยากาศยูทงนาถ้าหอดยามแล้วสิพาพี่น้องมานอนนานนี่แหละพาพี่น้องมาดำไ้ดำนานจ้ะบรรยากาศก็โคตรคักโคตรดีเป็นตะมวนเนาะยูทงนาก็ได้พี่นอ้องยูนากับมวอยูไห้กับมวนพี่น้องยูไหก้กะมวนแบบมันโคตรมีแนวกิ่นลายนายู่ไอยูนาเฮากะบอสมาดปลูกยังไดเพราะมันมีน้ำเนาะปลูกแต่เขาเลยเมื่อว่ะนี่พี่น้อง เอาก็ะิสตาร์ทรถเมื่อนี่แหละมากับซองแม่ลูกนี่แหละแม่ลูกออนเมื่อก่อนได้ทงไฮทงนาดูแลกันดีๆนะลจุกตายเมื่อก็นทำกัน,นะลเ,กนกเลยจ้าทุกคนสิ่พาพี่น้องมาส่ง น,นี่คือบรรยากาศอันนี้ก็เป็นที่คลองเฮาน้พี่น้องแต่ว่าเอยยางประทันเห็ดเถือเอายังเปะ่า้เป็นดินวางขาพี่น้องเลอเส็นทางดิอนอาบประมาณนี้เลยทั้งไทยท้งนาก็ได้ทางเปลือกเนาะ เปือนเลยว้าวนรุนง้า ่มฮะมาพอกับบรรยากาศแบบนี้เนาะยามเสายามเสาวกับบอลแบบนี้เลยพี่น้องพี่พอกับหัวกับควายเมื่อบาดเมื่อบาดท,ทุกคนเราพอบรรยากาศกับผู้งัว นะพี่น้องคงแล้วจ้ะงามเรียบร้อยประมาณอีกยังสองอาทิตย์กับหอดึงหอ,อ,อยยางที่มาดำไพ่ดำนาดเด้อพี่น้องมาซอยน้องหลากดำนาเด,ดิมวันที่นี้พี่น้องจ้ะอ่าโอเคสำหรับวันนี้น้องหลากก็จบคลิปสำนีดเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยอ่าสำหรับวันนี้กสิพี่พ่อโจสำนีจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย